สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวราศีธนูนะคะ โอเค ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Smile with Clover Tarot นะคะ วันนี้เราอยู่กับคลิปดูดวงประจำเดือนพฤศจิกายนของชาวธนูนั่นเองนะคะ วันที่เดือนเกิดดูได้ที่ช่อง description box หรือว่าปกคลิปก็ได้นะคะอ่าแล้วก็ ใครสนใจดูดวงส่วนตัวนะคะ ทักทายกันเข้ามาได้ที่ ไลน์ แอดนะคะ แอท หนึ่งสามหนึ่ง พี พี อาร์ พี แอล นะคะ ค่าครูเท่าไหร่ก็ได้ ไม่จำกัดไม่กำหนดนะคะ ตามกำลังศรัทธาเลยเนาะ มีให้เลือกสองแบบนะคะ แบบ แบบเอ่ออัดคลิปตอบนะคะ จะเปิดเป็นพื้นดวง สิบ ใบนะคะ การงานการเงิน สิบ ใบ ความรักความสัมพันธ์ สิบ ใบ แล้วก็ตอบคำถามของคุณจะถามกี่ข้อกี่คำถามก็ได้ แต่ว่าขอให้ถามในครั้งเดียวคราวเดียวนะคะ แล้วก็เป็นแบบคอคุย อันนี้ต้องนัดประมาณ หนึ่งถึงสอง วันถึงจะได้คิวนะคะ มีคิวให้ สามสิบ นาทีเนาะ ประชาสัมพันธ์เพิ่มเติมนะคะ ใครสนใจไพ่บอกได้ไหมในใจเธอนะคะ ตอนนี้เหลือไม่กี่สำรับแล้วนะคะ สี่ร้อยห้าสิบ บาท เป็นข้อความคำพูดที่เขาอยากจะบอกกับเรานะคะ ก็น่ารักน่ารักเนาะ สับง่ายกรีดง่ายนะคะ ด้านหลังไพ่จะเป็นแบบนี้นะคะ ทักทายกันเข้ามาได้ที่ Facebook นะคะ P I Y A P A T S A K S I T H นะคะ ประมาณนี้นะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูเรื่องราวของเพื่อนชาวธนูเลยดีกว่านะคะ กับ เรื่องราวทั่วไป สิบ ใบนะคะ ในเดือนพฤศจิกายนนะคะ ใบที่หนึ่งค่ะ Eight of Cups นะคะ ใบที่สองนะคะ Ace of Cups นะคะ แปดถ้วยหนึ่งถ้วยนะคะ แล้วก็ The Fool นะคะ Eight of Swords นะคะ ใบที่ห้า Page of Swords นะคะ ใบที่หก The Tower นะคะ ใบที่เจ็ด King of Swords นะคะ ใบที่แปด Three of Cups นะคะ ใบที่เก้า The Devil นะคะ แล้วก็ใบสุดท้าย Queen of Cups นะคะ โอเค ชาวราศีธนูนะคะ พื้นเจ้าชะตาได้ไพ่แปดถ้วยนะคะ คุณอาจจะมีการเปลี่ยนงานย้ายงานเปลี่ยนที่อยู่อาศัยหรือว่าต้องเดินทางไกลนะคะ ในเดือนนี้เนาะ ต่อมาค่ะ ใบที่สองได้ไพ่ Ace of Cups นะคะ ตำแหน่งอุปสรรคปัญหานะคะ เหมือนจะมีใครบางคนพยายามยื่นความรักความรู้สึกดีให้กับคุณก็ได้ แต่ว่าตัวคุณเองอาจจะไม่ค่อยโอเคกับเขานะคะ ใบที่สามนะคะ ความคาดหวังของคุณก็คือคุณต้องการอิสระนั่นเองนะคะ บางคนอาจจะอยากเดินทางท่องเที่ยวนะคะ อยากจะมีความ เขาเรียกว่าเริ่มต้นเฟสใหม่ๆในชีวิตเนาะ ใบที่สี่คู่ครองหรือคนในความสัมพันธ์ความรักไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ มันเหมือนมันมีปัญหาบางอย่าง อยู่ล้อมรอบตัวคุณไปหมดเลย แล้วก็คุณเองไม่รู้จะ แก้ปัญหาหรือว่าหาทางออกยังไงนะคะ ได้แต่อยู่นิ่งๆในพื้นที่ของตัวเองก่อน สิ่งที่เกิดขึ้นในอดีตนะคะ ตัวชาวธนูเองดูเป็นเด็กดื้อหรือเปล่า ไม่ค่อยฟังใครไหม อีโก้สูงนะคะ สิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคตนะคะ คุณอาจจะไปรู้ความลับไปโป๊ความลับของใครบางคนนะคะ แล้วมันทำให้ตัวคุณเองรู้สึกแย่ รู้สึกเฟล รู้สึกผิดหวังนะคะ รู้สึกไม่โอเคกับคนคนนี้แล้วอะไรแบบนี้ ใบที่เจ็ดนะคะ บุคลิกภาพในเดือนนี้นะคะ คุณค่อนข้างเด็ดขาดชัดเจน ค่อนข้างเป็นคนดุเนาะ นิ่งๆนะคะ เอาความนิ่ง สงบสยบความเคลื่อนไหวนะคะ มีความนิ่งอยู่ในใจนะ แล้วปัญหามันจะคลี่คลาย ใบที่แปด คนรอบข้าง support อะไรคุณบ้างนะคะ อาจจะมีการชวนไปงานเลี้ยงสังสรรค์ต่างๆเนาะ ต้องร่วมงานสังคมนะคะ ใบที่เก้า สิ่งที่ซ่อนในใจนะคะ มีความลุ่มหลงในอะไรบางอย่าง หรือว่าเสพติดในบางเรื่อง บางคนติดซีรีส์ ติดหนัง ติดละคร หรือว่า เสพติดพวกแอลกอฮอล์ งานเลี้ยงปาร์ตี้ต่างๆก็ได้นะคะ แล้วก็ใบสุดท้ายค่ะ ภาพรวมโดยสรุปได้ไพ่ Queen of Cups นะคะ คุณน่าจะมี เขาเรียกว่า อืม เป็นคนรักที่ดี เออ คนรักค่อนข้างให้เกียรติ แล้วก็คุณดูแลผู้คนได้เป็นอย่างดีนะคะ ในสัปดาห์ เอ้ย ในเดือนนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูการงานการเงินกันค่ะ เรามาดูการงานการเงินของเพื่อนๆชาวราศีธนูนะคะ ห้าใบให้กับเรื่องราวในอดีตถึงปัจจุบัน แล้วก็ห้าใบให้กับเรื่องราวในเดือนพฤศจิกายนค่ะ ขอดูอดีตถึงปัจจุบันก่อนนะคะ King of Swords นะคะ Five of Pentacles นะคะ Five of Wands นะคะ ในปัจจุบันล่ะ Seven of Cups นะคะ The Sun อ่ะ ขอดูในเดือนพฤศจิกายนจ้า ขอดูในเดือนพฤศจิกายน การเงินการเงินของชาวธนูนะคะ The Tower มาอีกแล้วนะคะ Ace of Pentacles นะคะ The World A Eight of Pentacles นะคะ แล้วก็ใบสุดท้าย Page of Pentacles นะคะ ชาวราศีธนูนะคะ ในอดีตนะคะ ได้ไพ่ King of Swords Five of Pentacles แล้วก็ Five of Wands นะคะ ชาวราศีธนูในอดีตมีความชัดเจน แน่วแน่ เด็ดขาด นิ่งๆ แต่มาแบบ คุมทุกอย่างได้นะคะ แล้วก็การเงินไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่เนาะ อาจจะต้องเอ่อค่อนข้างขัดสนนะ มีรายจ่ายค่อนข้างเยอะ แล้วในเรื่องของงานน่าจะมีคู่แข่งเยอะ อาจจะมีการทะเลาะการถกเถียงอะไรบางอย่างกับคนในที่ทำงานก็ได้ ในปัจจุบันมันมีตัวเลือกทางเลือกเข้ามาในเรื่องของหน้าที่การงานนะคะ แล้วตัวคุณเองรู้สึกว่ามองเห็นแสงสว่าง หรือว่ารู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่ดีหรือทางเลือกที่ดีแล้วตอนนี้อะไรเงี้ย เหมือนเราแบบมองเห็นทางออกแล้วนะคะ ส่วนในเดือนพฤศจิกายนนะคะ คุณอาจจะไปรู้ความลับไปโป๊ความลับของใครบางคน แล้วมันทำให้เฟลทำให้เหมือนพังทลายลงมาเนาะ แต่ในขณะเดียวกันคุณก็จะได้รับโอกาสในเรื่องของการเงินมากขึ้น บางคนมีโชคลาภนะคะ สามารถเสี่ยงดวงได้นะคะ เป็นโชคลาภที่มาจากทางไกล ต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศได้นะคะ แล้วก็การเงินจะดีขึ้นมีรายได้เสริมจากหลายช่องทาง แต่ถามว่ามันพอไหมก็ยังไม่พออยู่ดี นะ คุณยังได้ไพ่เด็กถือเหรียญอยู่ ก็คือมันยังไม่พอนะ แต่ว่ามันจะมีเงินเข้ามามากขึ้นแล้วกันเนาะ ต้องพูดแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูความรักความสัมพันธ์กันค่ะ ขอดูความรักความสัมพันธ์ของเพื่อนๆชาวราศีธนูนะคะ ในอดีตถึงปัจจุบัน ห้า ใบนะคะ แล้วก็ในเดือนพฤศจิกายนอีก ห้า ใบค่ะ ขอดูอดีตถึงปัจจุบันก่อนนะคะ ได้ไพ่ Nine of Wands นะคะ Strength Four of Pentacles นะคะ The World Knight of Swords Four of Swords Seven of Wands นะคะ Knight of Wands นะคะ Six of Wands แล้วก็ใบสุดท้ายได้ไพ่ Page of Wands นะคะ โอเค ความรักความสัมพันธ์นะคะ ในอดีตตัวคุณเองค่อนข้างจริงจัง กดดันตัวเองในเรื่องของความสัมพันธ์เนาะ อาจจะดีลอยู่กับชาวราศีสิงห์แล้วดูเหมือนว่าเขาจะข่มคุณนะคะเนี่ย มันมีความหวง มีความระแวงบางอย่างเกิดขึ้น แล้วมันทำให้ความสัมพันธ์ดูอึดอัดนะคะ ในปัจจุบันนะคะ มันมีความห่างไกลกันเกิดขึ้น บางคนด้วยหน้าที่การงานหรือด้วยภาระบางอย่างเนาะ ต้องเดินทางไกลหรือว่าดีลอยู่กับคนไกล คนต่างชาติต่างประเทศได้นะคะ เขาค่อนข้างใจร้อนนะคะ ช่วงนี้อาจจะค่อนข้างใจร้อนผงผางดุดันเนาะ ส่วนในเดือนพฤศจิกายนนะคะ มันจะมีความนิ่งเกิดขึ้นในความสัมพันธ์ มีความขี้เก๊ก ความฟอร์มจัดบางอย่างอยู่นะคะ มีอุปสรรคบางอย่างให้ต้องฝ่าฟัน ซึ่งเหมือนเขาหรือคุณเนี่ยจะโฟกัสที่เรื่องงานนะเนี่ยขึ้นมาจากไพ่ไม้หมดเลย นะคะ อาจจะต้องทุ่มเทเวลาไปกับเรื่องของงานนะคะ ให้งานมันสำเร็จ หรือว่าให้มันเดินต่อไปได้ในเรื่องของหน้าที่การงานนะคะ ดังนั้นเขาอาจจะไม่ค่อยมีเวลาให้คุณสักเท่าไหร่ในเดือนพฤศจิกายน เขากำลังรอคอยโอกาสหรือโฟกัสเรื่องงานมากๆเลย คุณต้องเข้าใจเขาเนาะ แล้วก็พยายามเอาใจเขามาใส่ใจเราปล่อยวางอยู่ให้ได้ด้วยตัวเองละกันนะคะ ในเดือนพฤศจิกายนนี้ เดี๋ยวเรามาดูไพ่แนะนำกันค่ะ ขอดูไพ่สุขภาพของเพื่อนๆชาวราศีธนูนะคะ ขอดูไพ่สุขภาพของเพื่อนๆชาวราศีธนูหนึ่งใบ ได้ไพ่ La Roue de Fortune นะคะ Wheel of Fortune นั่นเองนะคะ ระวังเรื่องของช่องท้องเอ่อช่องท้องนะคะ พวกลมพวกอะไรในกระเพาะต่างๆนะคะ มาดูทำดีสมหวังกันค่ะ ขอสามใบนะคะ เหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นในเดือนพฤศจิกายนของเพื่อนๆชาวราศีธนูนะคะ ใบนี้นะคะ ระวังการถูกใส่ร้ายป้ายสีนะคะ จากใครบางคนนะคะ เนี่ย แทงข้างหลังเลยอะค่อนข้างหนักอยู่นะ เลือดโชกเลยนะคะ แล้วก็ใบนี้นะคะ มีคนกำลังจ้องทำร้ายคุณอยู่จริงๆ ดังนั้นชาวธนูนะคะ พยายามสวดมนต์ไหว้พระแผ่ส่วนบุญส่วนกุศลให้เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายด้วย ใครที่คิดร้ายกับคุณเขาจะได้แพ้ภัยตัวเองไปนะคะ และถ้าเขาไม่แพ้ภัยตัวเองก็อาจจะทำให้คุณถูกทำร้ายน้อยลงก็เป็นไปได้นะคะ พยายามสวดมนต์นั่งสมาธิทำบุญอะไรเยอะๆนิดนึงนะคะ ชาวธนูนะ อ่ะ มาดูไพ่ส่องทางสว่างใจหนึ่งใบค่ะ ไพ่อยากจะแนะนำหรืออยากจะบอกอะไรกับชาวธนูคะ ตัวตนของเรามักซ่อนอยู่ในงานอดิเรกที่เราชอบทำนะคะ ลองหางานอดิเรกที่ชอบนะคะ มาทำจะได้ผ่อนคลายแล้วก็อาจจะสามารถสร้างรายได้ให้กับคุณเองได้ด้วยนะคะ ประมาณนี้ค่ะ ฝากกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ กดกระดิ่งให้ด้วย เราพบกันใหม่ทุกๆสัปดาห์ แล้วก็ดวงรายเดือนทุกๆเดือนนะคะ วันนี้สวัสดี สวัสดีค่ะ